BLACKPINK ในฐานะ Headline ของ Coachella ทำไมถึงเป็นตำนาน เริ่มจากพลังงานของสี่สาว BLACKPINK นะคะ ในเวที Coachella เสน่ห์ท่วมท้น และ Performance ที่เหนือความคาดหมายของชาว Blink สมศักดิ์ศรีเป็นโชว์ระดับโลก โชว์ครั้งนี้มีรายงานว่าศิลปินที่ได้ขึ้นเป็น Headline ได้ค่าตัวถึงราว 3-4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100-140 ล้านบาท ที่ค่าตัวศิลปินได้แพงขนาดนี้ เพราะ Coachella เป็นหนึ่งในเทศกาลเพลงที่ใหญ่ที่สุดระดับโลก เมื่อปี 2022 ค่ะ งาน 6 วัน มีผู้ซื้อตั๋วเข้าชมมากถึง 750,000 คนตกก็วันละประมาณ 150,000 ถึง 200,000 คน เรียกว่าจำนวนประชากรเนี่ยพอๆกับประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นศิลปินที่จะมาจะต้องเบอร์ใหญ่เท่านั้น ส่วนราคาค่าตั๋ว Coachella ปีนี้อยู่ที่ประมาณ 549 ถึง 1,069 ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 19,000 ถึงประมาณเกือบๆ 40,000 บาท ซึ่งปี 2022 ที่ผ่านมานะคะ เทศกาล Coachella ทำรายได้มากถึง 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ 13,600 ล้านบาท และเป็นเทศกาลดนตรีเทศกาลเดียวที่ทำกำไรได้มากถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3,400 ล้านบาท การแสดงของ BLACKPINK ครั้งนี้นะคะ มีคนดูอยู่หน้า stage หลักมากถึง 125,000 คน และพวกเธอยังได้เป็น Girl Group K-POP วงแรกของโลก ที่ได้ก้าวขึ้นสู่ระดับ Headline ของเวทีแห่งนี้ค่ะ ติดตามข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจกับทรายได้ที่ SPACEBAR ทุกช่องทางและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ